อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่คอสี่นะครับบุกขึ้นมาคอห้าโจมตีเรือของดำและแลกกับโคนของดำนะครับ อาจารย์โอภาสใช้โคนนะครับแลกที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินขึ้นมาไล่เรือ อาจารย์โอภาสนะครับดึงเรือถอยลงมานะครับที่คอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทะยานม้านะครับบุกขึ้นมาที่คอสี่ ม้าแต้มนี้สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะมาตีรุกนะครับที่ตางอหกตีรุกคาดกินเรือนะครับ ตอนนี้จังหวะเป็นมือนำอยู่ที่หมากแดงแล้วนะครับ เพราะว่า ตำแหน่งการยืนหมากนะครับหมากแดงได้เปรียบ อาจารย์โอภาสนะครับดึงม้าถอยลงมาที่คอแปดตั้งรับ ป้องกันไม่ให้ม้าของหมากแดงมาตีรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ม้าทะยานบุกขึ้นมาที่กอห้าไล่เรือ โจมตีต่อเนื่องนะครับ อาจารย์โอภาสเดินเรือนะครับหลบมาที่กอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้โคนบุกขึ้นมาไล่เรือที่คอหก อาจารย์โอภาสหลบเรือนะครับไปที่จอเจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นการบุกต่อเนื่องนะครับตามสไตล์อาจารย์นกกระจิบนะครับ ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการให้ม้าของหมากดำได้เล่นนะครับขึ้นไปที่งอหก อาจารย์นกกระจิบดึงม้านะครับ ลงไปที่คอสี่ นะครับโคนตัวนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับเป็นโคนที่สุดยอดมากนะครับ คุมไม่ให้เรือนะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งาน และแผนของหมากแดงนะครับเตรียมที่จะซ้อนเรือนะครับกินเบี้ยริมของหมากดำ ในตาที่สามสิบเอ็ดนะครับอาจารย์โอภาสหลบขุนไปที่ชอช้างเจ็ด เตรียมดึงโคนนะครับถอยมาที่ชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเรือมาที่กอห้าเตรียมซ้อนเรือ อาจารย์โอภาสเดินเบี้ยฉอหกนะครับไปฉอห้า เตรียมกินตัดเบี้ยจอสี่ของหมากแดง อาจารย์นกกระจิบนะครับไม่ต้องการให้หมากดำได้โต้ตอบนะครับจึงเดินเบี้ยสูงขึ้นมาจอห้า นะครับได้เปรียบพื้นที่กลางกระดานนะครับการควบคุมพื้นที่กลางกระดานทำให้ได้เปรียบในการลำเลียงหมากนะครับ อาจารย์โอภาสดึงโคนนะครับถอยลงมาที่ฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่คอหนึ่งนะครับมากอหนึ่งซ้อนเรือ โจมตีเบี้ยกอหกของหมากดำ อาจารย์โอภาสนะครับเดินเรือนะครับลงมาที่จอแปด เพื่อเตรียมนำม้านะครับได้ขึ้นไปที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตอบโต้หมากดำนะครับด้วยการกินเบี้ยริมฟรี ตอนนี้เริ่มได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวนะครับและทางหมากตำแหน่งหมากก็ได้เปรียบนะครับ อาจารย์โอภาสแลกเรือกับหมากแดงเป็นหนึ่งลำ เพื่อลดประสิทธิภาพของฝ่ายบุกนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเรือกินขึ้นมา อาจารย์โอภาสนะครับนำเรือออกคลอง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยหงายเตรียมขึ้นมาหงายนะครับและผูกโคน อาจารย์โอภาสตอบโต้หมากแดงบ้างนะครับด้วยการเดินเรือไปงอสี่ จับกินม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับ ดึงม้าลงไปที่งอสอง ไม่ต้องการให้เรือของ หมากดำนะครับได้โต้ตอบนะครับ ในตาที่สามสิบแปดนะครับหมากดำเดินม้านะครับไปจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเดินขุนขึ้นมาจอสามไล่เรือเพื่อให้เรือของสีดำนะครับถอยลงมานะครับ แต่ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์โอภาสตัดสินใจหลบเรือไปที่ขอสี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเรือที่ขอสี่ของหมากสีดำนะครับ อยู่ในกรอบอยู่ในวงล้อมของหมากแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นดังนั้นนะครับจึงค่อยๆขยับขุนนะครับเตรียมไปกินเรือ นะครับถือว่าเรือที่ขอสี่ตัวนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดีที่สุดเมื่อกี้ต้องลงมานะครับผม นะครับนี่คือเรื่องการตัดสินใจในการเดินนะครับ อาจารย์โอภาสนะครับดึงโคนมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินขุนคอสามนะครับไล่กินเรือ ดีที่สุดสำหรับหมากดำนะครับ อาจารย์โอภาสเดินเรือมาที่จอสี่ให้ม้ากิน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับกินเรือที่จอสี่ ทำให้ได้เปรียบสักหมากนะครับอาจารย์โอภาสกินตอบโต้ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนะครับ เดินขุนนะครับลงไปที่งอสองเพื่อป้องกันไม่ให้เบี้ยของดำได้หงายนะครับ อาจารย์โอภาสจะหงายเบี้ยให้ได้นะครับจึงนำม้านะครับตั้งแท่นนะครับที่ตาฉอห้า และจับกินเบี้ยของแดงที่ชอช้างสาม นะครับตอนนี้หมากดำนะครับต้องวางแผนเพื่อที่จะแก้เกมกลับมาเสมอให้ได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับดีที่สุดในตานี้นะครับ มองเห็นว่า หมากแดงได้เปรียบเบี้ยที่ขอห้าเตรียมหงายนะครับสามารถที่จะเอาชนะปลายกระดานได้นะครับผม จึงนำเรือนะครับไปป้องกันและตั้งรับเรือกอสาม ผูกเบี้ยจุดอ่อนนะครับและป้องกันไม่ให้ดำหงายเบี้ย ถ้าดำหงายนะครับอาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือกินตัด แลกกับม้าเบี้ยหงายเลยนะครับผม อาจารย์โอภาสนะครับเดินขุนมาที่ฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ขอหก อาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายนะครับไปที่คอห้า อาจารย์โอภาสเดินโคนไปฉอเจ็ด เตรียมขึ้นไปชอช้างหก ตั้งแท่นโคนที่ฉอห้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับค่อยๆขยับขุนนะครับไปจอสอง เพื่อเตรียมไปที่ฉอสองนะครับเพื่อแก้ปัญหาเบี้ยของหมากดำตัวนี้นะครับที่จะหงายนะครับถ้าได้จังหวะที่เหมาะสมอาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมาที่จอสามนะครับวางให้ม้ากินและจะใช้เรือกินเบี้ยนะครับถ้าหมากดำไม่กินเรือ แต่ต้องดูจังหวะให้เหมาะสมก่อนนะครับ อาจารย์โอภาสนำโคนขึ้นไปชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบนะครับขยับขุนมาที่ฉอสอง ท่านผู้ชมจะเห็นว่า อาจารย์นกกระจิบไม่ได้บุกคู่ต่อสู้อย่างเดียวนะครับ แต่ ต้องเข้าใจเกมนะครับ รู้ว่าจะต้องตั้งรับอย่างไรด้วยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับซึ่งเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้นะครับผม เล่นหมากรุกจะเอาแต่บุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะต้องตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นด้วยนะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ตอบโต้ ในตาที่สี่สิบแปดนะครับหมากดำขยับขุนนะครับมาที่ฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับ ดึงโคนตัวนี้นะครับมาที่ขอห้า นะครับเพื่อเตรียมลงมาที่คอสี่ นะครับและโคนตัวนี้เตรียมขึ้นมาคอห้านะครับเมื่อเบี้ยหงายตัวนี้มาอยู่ที่งอหกนะครับ นี่ก็คือการตั้งทรงโคนนะครับ เพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้กับโคนนะครับผม อาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินโคนนะครับ มาที่คอสี่ หมากดำเดินขุนนะครับงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเดินเรือนะครับคอสาม เพื่อคุมในคลองคอควายตรงนี้ไว้นะครับถ้าหากว่าหมากดำเดินขุนขึ้นไปนะครับ ในตาที่ห้าสิบเอ็ดนะครับหมากดำเดินขุนจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายนะครับเดินขึ้นมาตีรุก ยอมให้หมากดำใช้ม้ากินแลกสองนะครับถ้าหมากดำแลกก็แพ้แน่นอนนะครับ อาจารย์โอภาสหลบขุนมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับขึ้นมาคอห้า โคนตัวนี้นะครับป้องกันไม่ให้ขุนดำเดินขึ้นได้และโคนตัวนี้สามารถที่จะลง ถอยลงไปที่ขอสี่กอสามเพื่อสร้างจังหวะได้นะครับและสามารถที่จะถอยลงมานะครับเพื่อขึ้นมาที่จอสามกินเบี้ยตัวนี้นะครับ ในตาที่ห้าสิบสามอาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับงอแปด นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าหมากดำต้องตั้งรับนะครับเพราะว่าหมากยังโต้ตอบหมากแดงไม่ค่อยได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนนะครับลงไปที่ขอสี่ อาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่กอสาม ในที่ในตาที่ห้าสิบห้านะครับอาจารย์โอภาสตัดสินใจดึงโคนนะครับถอยลงมาที่ตาฉอเจ็ด และจังหวะนี้เองนะครับที่อาจารย์นกกระจิบ มองเกมแล้วนะครับเห็นว่าโคนของหมากดำนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นไปตาฉอห้าได้ทันที นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ มองเห็นว่าสามารถใช้เรือมาที่จอสามเพื่อให้ม้ากินและใช้ขุนนะครับเบียดกินเบี้ยและสามารถบีบเอาชนะในปลายกระดานได้นะครับจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับ ถ้ารอช้าก็คือดึงโคนนะครับถอยลงไปเพื่อมากินเบี้ยแบบนี้จะนานนะครับ อาจารย์นกกระจิบโจมตีทันทีด้วยการนำเรือมาจอดที่จอสามให้ม้าดำกินนะครับผม อาจารย์โอภาสดีที่สุดก็ต้องกินเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกิน อาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับขึ้นไปที่คอหกเตรียมขึ้นไปผูกเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ขุนกินเบี้ยที่จอสี่ฟรี สถานการณ์ตอนนี้เป็นหมากแดงนะครับที่ได้เปรียบถึงชนะนะครับ หมากดำเดินโคนนะครับขึ้นไปชอช้างหกเตรียมไปตีรุกนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมาขอสี่ อาจารย์โอภาสตีรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอสี่ อาจารย์โอภาสเดินขุนนะครับมาที่ตาขอหก ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยหงายนะครับมาที่จอเจ็ด และในบันทึกเกมนะครับ จบลงถึงหมากแดงเดินเบี้ยหงายมาที่จอเจ็ดนะครับและหมากแดงเป็นฝ่ายชนะหมากดำไปได้นะครับผม